ห้ามแตะอ่างน้องกันนะลูก ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ทวนทวนขั้นตอนอีกทีนึงนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวพอหนูมายืนเรียงแถวกันตรงนี้แล้วเอาคูปองที่ติ๊กไว้ว่าหนึ่งหรือสองมาให้พี่
ถ่ายวิดีโอไว้เผื่อคนอื่น สิบเก้านาทีแล้วเนี่ย
จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีโปสเตอร์วางไว้อยู่แล้ว ใครหนึ่งใบก็หยิบไปหนึ่งใบ ใครสองใบก็สอง อาจจะให้เซ็นทั้งสองใบก็ได้ หรือว่าเซ็นใบหนึ่งเก็บไว้เป็นที่ระลึกใบหนึ่งก็ได้ จากนั้น ยืนมาเดินมาตรงนี้ อ่า ไม่กินแล้วเหรอ มาตรงนี้อยู่ระหว่างฝนกับเบลอ๋อแล้วก็พอเดินมาถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมีพี่พี่ทีมงานคอยถ่ายรูปให้ เราก็เอากล้องที่เราจะเตรียมไว้เนี่ยยื่นให้พี่ทีมงาน เสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วพี่เขาก็จะถ่ายรูปให้
อื้อหือ
พอเสร็จแล้วเรียบร้อย
exclusive สุด
เดินมาด้านนี้ รับกล้องคืน ลงไปหยิบที่ใส่ที่ใส่โปสเตอร์ หลังจากนั้นจะมีกล่องอันนี้นะคะ กล่องอันนี้ให้หย่อนสลาก สลากที่เราจะจับรางวัลว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลพิเศษ จากมือฝนกับเบลของเราในวันนี้ ถ้ายืมลืมหย่อนไปแล้วเนี่ย พลาดโอกาสนะลูก เพราะฉะนั้นเตรียมพกออกมาด้วยนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้ทุกคนโชคดี แต่มันก็มีโชคดีแค่สี่คนแหละ อันนี้ อยากคุยอยากคุยอยากร้องเพลงเหรอ
ๆอ่า
ฮัลโหลฮัลโหลเหงาอยากพูดด้วย
อะอยากอยากพูดอะไร
ไม่รู้ค่ะเอาไมค์มาไว้เล่นนะ
หน้านี้มันเหมือนแท่นเคยดูหนังแบบหนังจีนปะแท่นอะไรอย่างเงี้ย
ใคร
อะไรนะ
เอาคุณจิ้น
เซ็นเซ็นได้เลย
อันนี้คือจะได้เลย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแถวแรกลุกขึ้นเรียงตามลำดับเลยค่ะ
กระดาษดีนะเนี่ย
น้องอะไรลูกน้องเบอร์หนึ่ง น้องอุ้ยนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่งชื่ออุ้ย น้องอุ้ยกี่